สวัสดีครับ ผมนายดลวัฒน์ เนตรพัฒน์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์พี่แป๊กนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอให้พี่แป๊กแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อณัฐพลอิสรางกูลณอยุธยานะครับชื่อเล่นชื่อแป๊กครับเป็นรุ่นพี่รุ่น22จากคณะสังคมครับผมครับ
ก็คือนะครับผมอยากจะถามพี่แป๊กว่าการเรียนประวัติศาสตร์นะครับสำคัญกับชีวิตจริงไหมและพี่แป๊กนะครับได้นำการเรียนนะครับมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันยังไงครับ
ถ้าถามว่าสำคัญไหม เอาสรุปง่ายๆเลยทุกศาสตร์สำคัญหมดเราจะมาปรับใช้ยังไงเท่านั้นส่วน สำหรับการปรับใช้ในชีวิตจริงๆของคำว่าประวัติศาสตร์ ที่พี่คำนึงถึงกระบวนการสืบค้นกระบวนการเขียน จะนำมาปรับเป็นสิ่งที่สำคัญในการนำมาปรับใช้มากกว่าเนื้อหา ครับผม
แล้วพี่แป๊กคิดว่าการสื่อสารนะครับสำคัญกับชีวิตจริงไหมครับ
แน่นอนครับถ้าเราสื่อสารไม่ชัดเจนก็ไม่รู้เรื่องเนาะโดยเฉพาะนักประวัติศาสตร์ อะอย่างง่ายๆเราจะเขียนงานส่งอาจารย์ถ้าเราเขียนไม่เคลียร์ไม่ถูกต้องเราก็ไม่ได้คะแนนครับ
สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้พี่แป๊กนะครับให้กำลังใจคนที่จะเข้าประวัติศาสตร์หรือให้คนที่กำลังศึกษาอยู่ที่เอกประวัติศาสตร์ครับ
ก็สำหรับน้องๆที่กำลังศึกษาหรือกำลังจะเข้านะครับ คิดว่ามาตรฐานทั่วไปของการเรียนคือขยันไว้ก่อนไม่มีใครเรียน โดยเฉพาะประวัติศาสตร์ได้ลึกซึ้งมากมันต้องมาเก็บข้อมูลเพิ่ม มาขวนขวายเพิ่มทั้งนั้นนะครับไม่ได้ยากแต่ว่ามันเยอะ <laughs> นั้นต้องขยันนิดนึงครับครับผม
โอเคครับขอบคุณครับผม
ครับ